สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ 27% เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม 72.8% อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูซิราคา 1,500 เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสวัสดีครับทุกคนผมบ๊อบบี้
เฮ้ยดูเหมือนไอ้บ๊อบบี้นี่ก็จะตามกระแสเนี่ยนะครับผมของผลไปเนี่ยไม่ค่อยจะทันกันเลย
เนื่องจากที่ไม่ทันนะครับเราก็ต้องมาตามกันหน่อยนะครับทุกคนและในวันนี้เนี่ยครับบ๊อบบี้นะครับก็จะมาทำผล
สายตื่นนั่นเอง
และบ๊อบบี้เราจะทำอะไรไปทุกคนก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับก็จะไปรับชมคลิปนี้ของคนอื่นและเป็นกำลังใจบ๊อบบี้กันด้วยนะใครที่กดได้ขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคครับทุกคนไปเลย
เปิดมาเนี่ยนะครับทุกคนไอ้เจ้าบ๊อบบี้ก็ไปอยู่ที่โลกหนึ่งไม่ต้องสงสัยนะครับว่าบ๊อบบี้ไปทำอะไรโลกนี้นะครับ
ทุกคนบ๊อบบี้แล้วนะมาเอาผลไงล่ะ
ลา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 ไหนเช็คผลหน่อยสิ
นี่ไงได้ผลมาแล้วกดใช้ไปเลยสิครับรออะไรล่ะ
แล้วจะได้ผลอะไรนะครับทุกคนเราก็ต้องไปทำผล
ตื่นถูกไปแล้วก็ต้องบุกหน้าไปโลก2แล้วก็ไปโลก3ครับ
เฮ้ยสวัสดีกัปตันเรือช่วยพาไปโลก2หน่อยสิ เอ๊ะทำไมตาลุงมาเงียบๆวะไม่ค่อยได้คุย
กันแล้วเลย
เดี๋ยวรอมานานแล้วทำไมไม่พาผมไปโลก2สักทีวะอ๋อผมลืมกดคุยให้มันพาไปโลก2นี่เอง
ไอ้ I'm sorry มึงนี่มันโง่จริงๆนะไอ้บ๊อบบี้
โอเคถ้ากดคุยตั้งแต่แรกก็ได้มาโลก2กันตั้งนานแล้วสินะแต่ผมนั้นลืมกดโอ้ยลืมไปได้ไงวะทุกคนครับร้อยวันพันปีไม่เคยลืมแต่รอบนี้ดันลืมซะได้
เอ้ยสมองผมนี่คงจะไปแล้วล่ะมั้ง
พอมาถึงโลก2เนี่ยนะครับทุกคนผมก็รีบวิ่งนะครับอย่างเร็วไวเลยเพื่อที่จะไปโลกที่3ระยะทางก็ไม่ไกลแล้วนะครับทุกคนเพียงแค่ผมกดเผานะครับมันก็วิ่งเลยแบบจู๊ดแล้วโอ้ยนี่ไงกัปตันเลยจะพาไปโลก3สวัสดีครับกัปตันรอบนี้ผมกดคุยแล้วนะพาไปโลก3ทีเอ้ยทุกคนครับและแล้วนะครับผมก็ได้ไปอยู่ในโลก3นะครับทุกคนดูสิครับดูบรรยากาศ
โอ้ยสดชื่น
เดี๋ยวนะว่าแต่นะครับเราจะไปทำผลตื่นนะเราก็ต้องฟาร์มแบตเตอรี่ก่อนซิพูดถึงก็เริ่มฟาร์มเลยนะครับทุกคนเราไม่ต้องไปก่อนไหนไกลนะครับเพียงก่อนนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เราแบตเตอรี่นั้นครบได้แล้วบอกเลยนะครับทุกคนว่าก่อนนี้เนี่ยผมฟาร์มสบายนะครับเพราะว่ามอนเนี่ยมาตีผมไปเข้านั่นเอง
เฮ้ยสุดยอดกล้วยทอด2ถุง
ผลทรายเนี่ยนะครับทุกคนใช้แบตเตอรี่เยอะสุดนะครับแค่120เอง
บอกเลยนะครับว่าสบายสบายแจกความสดชื่นให้กับคนดูโอ้ยเห็นแบตเตอรี่ขึ้นอย่างนี้แล้วล่ะโอ้ยทุกคนชอบกันใช่ไหมล่ะโอ้ยผมก็ชอบเหมือนกันครับมันสดชื่นดีจริงๆเลย
โอ้ย skill บอลอย่างนี้มันอะไรกันนี่มันโลกสมสายนี่ดาประกอบนารูโตะบาปะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันท่าของกาลานะเว้ย
กาลารู้สึกไม่ถูกใจกับสิ่งนี้
และอีกแค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับทุกคนนะผลทรายผมเนี่ยก็จะได้ skill ครบแล้วงั้นผมขอฟาร์มเอา skill สุดท้ายสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกค นโอเคทุกคนครับตอนนี้ก็ได้ skill สุดท้ายมาสักทีโอ้ยกว่าจะได้นะครับใช้เวลาตั้ง10 นาทีแน่แต่เรา skill ใหม่ดูซินี่โอ้ยช็อตสายฟ้าช็อตที่ไข่กระเด็นเชียและบวกไข่ใบด้วยนะครับโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ขนาดจะไม่ได้ทำผลตื่นนะทุกคนครับไปจากสุดยอดขนาดนี้นะทำตื่นมามันจะสุดยอดขนาดไหนเฮ้ยพอพูดถึงเรื่องลงดันแล้วเนี่ยทุกคนผมก็อยากลงดันในทันทีเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยอยากจะฟาร์มมากเลย
ไม่รู้ว่าในตัวผมจะแปลไฟอยากฟาร์มมาจากไหนนะครับ
ผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน
โอเคแต่อย่างแรกนะครับทุกคนเราก็ต้องมุ่งหน้าไปเกาะเต่านะครับผมจะไปทำอะไรทุกคนเดี๋ยวเราไปดู
กันเลยดีกว่าเนอะเอ้ยทุกคนครับนี่ไงครับเกาะเต่าด้านหน้าเราเอ้ยนาท่าเรืออยู่นั่นนี่นาเฮ้ยเดี๋ยวบ๊อบบี้ใจเย็นโอ้โหเรือยังไม่ถึงฝั่งเลยรีบกระโดดกันไปไงหน้าทิ่มดินไปดิโง่ไหลก็หน้าทิ่มดินซะฟัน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 พุ่งเอ้ยไปไงล่ะครับทุกคน skill แบบเดินทางรุ่นใหม่บอกเลยว่าแบบนี้ถูกใจไว้โจแน่นอนครับทุกคนโอเคทุกคนครับเราก็เดินทางนะครับมาถึงที่แมนชั่นแล้วนะครับแล้วผมก็ set spawn กันแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่ให้เดินทางไกลอ่ะเข้าใจบอ
โอเคขอมาว่าดวงสุ่มผลหน่อยละกันนะครับไอ้ดุงดำไอ้ผลค่าดีๆด้วยละกันนะครับผลที่ผมได้นั่นก็คือ
เอ้ยผลสไปวอด
กูบอกว่ากูขอผลดีๆไง
โอเคทุกคนครับลูกสีฟ้ามีหนามอย่างนี้โอ้โหชัดเจนครับผมผลหนามหรือว่าผลสไปนั่นเอง
ไม่ได้มีความอยากได้แล้วก็ไม่ได้มีความดีใจด้วยนะครับ
ที่สุดได้ผลดีโอ้โคตรเกลือโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับเราไปลงดันได้อยู่ถือว่ามีประโยชน์อยู่นิดนึง
นิดเดียวจริงๆนะนิดเดียวที่เหลือก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับ
โอเคทุกคนก่อนเราจะไปฟาร์มนะครับเราเนี่ยก็ต้องมีคูณ2ได้ถูกไหม
โอเคเรามาคุยกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าบ้าคนนี้เลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวมันคืออะไรวะเนี่ย
คิดจะเล่นคำคมแล้วก็เล่น
มั่วเชีย
โอเคครับทุกคนเราก็เอา candy นะครับ
มาแลกคูณ2กันเลย
แล้วเราก็ออกเดินทางกันดีกว่าครับทุกคนในเบื่อเนี่ยนะครับผมอยากฟาร์ม
ใจจะขาดแล้วนะครับก็เลยไปเลย let's go man
ก็ถั่ว
นะครับทุกคนนะก็ไปอยู่ไกลเกาะเต่ามากนะครับเดินทางแป๊บเดียวไปมันก็ถึง
เห็นไหมทุกคนครับนิดเดียวเองถึงแล้ว บอกเลยว่าพลังแห่งการตัด
ต่อเนี่ยมาโคตรสุดยอด
โอเคครับทุกคนเราก็มาเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่า
นะครับเพราะเราต้องแข็งแกร่งขึ้นไงล่ะ
ผมนะครับก็ต้องฟาร์มตรงนี้เนี่ยอีกสักพักหนึ่งนะครับทุกคนผมจะฟาร์มจนกว่า EP คูณ2ผมจะหมดเลยกันทีเดียว
เพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวซื้อมาเนี่ยมันจะเสียเปล่าไงล่ะ
เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยฟาร์มเสร็จกันเลยดีกว่านะครับทุกคน
โอเคครับไปเลยตัดภาพวิว
โอเคทุกคนครับตอนนี้ผมว่าผมก็ฟาร์มนานแล้วนะแต่เลเวลเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาไม่ได้เยอะมากนี่ขนาดมีคูณ2นะครับทุกคนเราฟาร์มไปตักครึ่งชั่วโมงนะครับยังขึ้นมาแค่นี่ประมาณ40เวลเองนะเนี่ยไม่อยากจะคิดนะครับถ้าผมไม่มีคูณ2นี้ก็คงหนังตาหย่อนกันเลยทีเดียว
โอเคครับทุกคนเราไปเริ่มภารกิจลงดันกันเลยดีกว่านะครับนะโอเคทุกคนไปเลย let's go man
แต่การลงดันครั้งนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเอาอีกตัวนึงเนี่ยมาแบกนะครับโดยการที่ผมเนี่ยเปิด2จอนั่นเองนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเจ้าบ่านั้นไม่อยู่ผมเลยนะต่อนะครับอีกรหัสหนึ่งมาแบกนะครับแล้วเปิด2จอกันไปเลยทีเดียว
แต่บอกเลยนะครับทุกคนก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับผมเอ้ยแล้วเจอปัญหาที่โคตรหนักหน่วง
เพราะหลังที่ผมจะมาแบกนะครับทุกคนมัน
ดันหลุดโอ้โหอะไรกันวะนี่แม่ง
โอเคทุกคนครับพอ6ทีแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาลงดันได้เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพแล้วกันนะครับแต่ในการลงดันรอบแรกนะทุกคนผมเนี่ยค่อนข้างที่จะพลาดเลยนะครับเพราะผมผลพระมาโอ้อะไรกันวะเฮ้ยเพราะว่าเลยนะผมตอนนั้นนะครับผมปวดหัวมากนะครับทุกคนคือปัญหาเยอะมากนะครับเราต้องเล่น2จออีกโอ้โหปวดหัว
ความสามารถบอบบี้ได้มาล้นเหลือจริงๆเลย
โอเคทุกคนครับเราก็ออกเรือกันต่อนะครับเพื่อจะไปลงรอบที่2แต่ในรอบที่2นะครับทุกคนก็จบลงไปด้วยดีนะครับ
เฮ้ยฟ้าเหลือไปแล้วเว้ย
โอ้ยเหมือนว่าเราจะเจอกันเป็นครั้งแรกนะสำหรับดันนี้
โอเคกดซื้อไปเลยถือว่าเยี่ยมเลยครับทุกค นแต่พอผมลงไปสักพักนะครับทุกคนไอ้เจ้าดาหมาเนี่ยมันก็มาแล้วโอ้โหก็มันจะมาช่วยผมเลยนะครับผมแทบตายเลยนะครับทุกคนลงคนเดียวบอกเลยว่าปวดหัวจัดๆโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต speed พาไปดูนะครับทุกคนว่าการลงดันผมกับเจ้าหมาเนี่ยเป็นยังไง
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing.
She likes to keep the party going.
เฮ้ยแล้วก็เป็นวันเรียบร้อยนะครับทุกคนก็เสร็จไปอีกด่านหนึ่งแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวขออนุญาตลงดาไก่เจ้าหน้าบ่าเดี๋ยวทุกคนได้ครบทุก skill ก่อนนะครับแล้วผมจะมารีวิวเลยทีเดียวนะครับแล้วผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพนะครับผมทุกคนไปต่อนะครับที่ผมเนี่ยได้ทุก skill มาละกันนะครับเพราะว่าในการลงด่านเนี่ยมันก็มีแต่เดิมๆใช่ไหมทุกคนอาจจะเบื่อโอเคครับผมขออนุญาตตัดภาพไปแล้วกันนะครับทุกคนโอเคทุกคนครับฟ้าเหลืองไปแล้วนะครับ skill สุดท้ายเราจะได้แล้วเฮ้ยดีใจโว้ยไหนนะตัวซื้ออยู่ไหนนะโอเคก็อยู่ดีนะครับทุกคนเราก็บุกดาไปเลยนะครับอย่างเร็วไวแล้วผมเดี๋ยวก็กดซื้อไปเลยบอกเลยว่าไม่รีรอนะครับ5,000ถ้าแฟนไม่เหลือติดตัวผมเดี๋ยวก็คือ 2,000 นะครับโอเคก็ถือว่าใช้ได้ยังพอมีเหลือให้อยู่เฮ้ยและการที่ผมจะทุกคนดู skill นะครับนั่นก็คือการผมพี่ไก่เจ้าหน้ามานั่นเองพูดแล้วก็จัดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกากลงอย่างมากคือผมเนี่ยนะครับทุกคน skill ไม่ค่อยโดนเลยนะครับคือแบบผมเนี่ยมากเลยในการ PVP ครั้งนี้และผมจะไม่แน่ใจนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถเอาชนะเจ้าหน้ามาได้หรือเปล่าและแล้วนะครับทุกคนช็อตสำคัญมันก็ได้มาถึงนั่นก็คือผมแพ้ครับทุกคนใช่ครับผมแพ้ครับแพ้เจ้าหน้าหมาครับทุกคนครับโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่านะครับในรอบนั้นที่ผมชนะนะครับแล้วก็รอบนี้ผมแพ้ได้ก็เท่ากับผมเสมอไก่เจ้าหน้าหมาแต่เรื่องราวแค่เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับเพราะในวันนี้เดี๋ยวทุกคนครับผมก็ได้ทำผลตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้าบ๊อบบี้ด้วยใครอยากทำผลไลค์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างโอเคครับทุกคนไปแล้วเจอกันคลิปหน้าไปก่อนเด้อบ๊ายบาย